ดีฮะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ซูเปอร์แฟรงค์ วันนี้ฮะผมกับลูกพี่จะไปในดินแดนไร้กระดูกใช่ฮะดินแดนไร้กระดูกที่ทุกคนที่เข้าไปจะไม่มีกระดูกกันเลยฮะทุกคนเราจะตัวย้วยหย่อยเหยาหย่อนยานกันหมดเลยฮะแถมเขามีด่านให้เราพิชิตด้วยอ่ะไปดูกันดีกว่าว่าหมาไร้กระดูกกับลูกกระจอกไร้กระดูกจะพิชิตด่านอะไรเขาได้ไหมอ่ะ Let's go โอ้ยพี่ลอ
เฮ้ยหลังๆชื่อฉันมันชักจะยาวขึ้นทุกคลิปแล้วนะ
เฮ้ยลูกพี่คิดมากอ่ะ
เฮ้
วันนี้เราอยู่ในดินแดนไร้กระดูกฮะ
ไหนเขาบอกว่าเราสามารถกด F แล้วเราจะ flop คืออะไรแบบ
นี่ไงฮะ
บอกว่าเรา
ลูกพี่เรา ดิ้นอย่างนี้ได้ด้วยนะฮะ
กระเดว กระเดวกระเดว
วันนี้เราอยู่ในด่านนี้เราจะต้องอยู่ในสภาพนี้แหละพี่ล็อก
มาโง่ แกกด reset ก่อนเถอะ
มันลุกไม่ได้อะลูกพี่
แกกด reset สิ
เอามาไปไหนอะพี่ล็อกโอ้นี่ไง
โอ้โหหมาดู หมาโง่แกดูดิ
นี่อะไรอะลูกพี่ซากอะไรเพียบเลยเหรอ
ซากเพื่อนมาล่วงหล่นเต็มไปหมดเลยหมาโง่
เฮ้ยหมาอยากทิ้งไว้บ้างอะพี่ล็อกนี่นะ
มาเราก็มาทิ้งไว้ตรงนี้บ้าง
โอ้โหพี่ล็อกชักดิ้นชักงอด้วยอะทุกคน
เฮ้ยหมาโง่ทุกครั้งที่เราชักดิ้นชักงอเราจะได้เลเวลเพิ่มนิดนึง
โอ้ยิ่งเรากระดูกหักยิ่งได้ตังค์เหรอฮะ
ใช่แล้ว
ว้าวลูกพี่ตรงนี้มีบันไดเลื่อนด้วยอ่ะ
ลองไหมล่ะ
นี่ไงหมาขึ้นบันไดเลื่อนมาแล้วแบบโหลดเฮ
อ่ะแกลองอันนั้นฉันจะลองอันนี้อันนี้เหมือนอะไรวะแทมเบอรีน
แล้วยังไงต่อเพื่อน
โอ้หมาโง่อันนี้โคตรมันนะ
นั่นละว้าว
โอ้หมาโง่
เอา
โอ้หมาโง่แกมานี่เหรอ
มาอยากเล่นอันนี้บ้างเล่นไงอ่ะ
อ่ะลองดูดิมาหมาโง่เรามาแข่งกันว่าใครจะได้คะแนน flop เยอะกว่ากัน
จ่ายจ่ายจ้ะ
หายจะมาหายจะ
บ๊อบบ๊อบบ๊อบ
ว้าวจะ ว้าวจะว้าว
นี่ไง
จะ
ดองแดง
ว้าวจะไปจะโอ้
ดึงดังเอาบุ๋งบัง
โอ้
บง
หมาโง่จะได้ 300
เบล เอ้ยมา400แล้วลูกพี่ นี่นะมา500 600นี่ขิงข่าตะไคร้อย่าบอก ลูกพี่มาได้700 level up เลยอ่ะ
เขาบอกว่าที่นี่มันมีด่านให้เราพิชิตด้วยนะ
ใช่เลยลูกพี่ลูกพี่พร้อมไปพิชิตยังอ่ะ
เฮ้ยพร้อมตั้งแต่เมื่อวานแล้วหมาโง่
ลูกพี่
ว่าไง
เราต้องไปเข้าทางไหนไอ้ด่านนั่นน่ะ
นี่ stage หนึ่งอยู่นี่ไงหมาโง่เห็นไหม
โอ้สุดยอดลูกพี่นำไปเลย
แหกลูกกระตูดดูซะบ้าง
เฮ้ยหมาไม่รู้นี่นะหมาเพิ่งเคยมาว้าวอะไรอ่ะ
โอ้เดี๋ยวนะเขามี hint บอกด้วยมีคำใบ้เขาบอกว่า you can jump flop or jump the flop at the air
ไม่รู้เรื่องเลย
เขาบอกว่าเราสามารถกระโดดแล้วก็ทำตัวไร้กระดูกได้แล้วเราจะข้ามสิ่งกีดขวางไปได้หมาโง่ลองดูไหม
ลูกพี่หมาเห็นว่าเขาไม่จับเวลาด้วยอ่ะ
เออว่ะจริงด้วยงั้นเราต้องรีบแล้ว
จ้า
เฮ้ยเจ็บ
จับว้าวลูกพี่
เฮ้ยหมาโง่แกทำได้ไงวะ
มาเก่งอะ
ขอ
เย้ทุกคน
<laughs> คำแนะนำไม่ได้ขอคำขิง
เย้มารอดแล้วมาดีใจ
เฮ้ยหมาโง่
ฮะ
ฉันมีเทคนิคว่ะฉันจะเหยียบข้ามศพตัวเองไป
สุดยอดไปเลยหมากำลังดีใจหมายังดีใจอยู่เลยพี่ล็อก เย้
หมาโง่นี่คือที่มาของคำว่า dance on the floor
ลูกพี่มาแดนด้วยกันไหมฮะ
จัดไปสินี่นะ
แน่
เดิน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 ทุย
เย้ เย้ ลูกพี่แล้วนี่ไปไงอ่ะ
You can push yourself by flopping to move around นี่ไงหมาโง่เราต้องใช้เทคนิค dance on the floor เหมือนเดิม
พี่ล็อก
อ้าว
พี่ล็อกดูนี่ดิ เราเดินมาแบบชิวๆได้เลยเหรอ
หมาโง่หัวเราเข้าไปอยู่ในกำแพง
นั่นดิลูกพี่เราไม่เห็นต้องทำอะไรเลย
นั่นแหละคือความลับของเรา
แล้ว IQ 800โอ้พี่ล็อกมาเห็นเพื่อนพุ่งไปฟาดกำแพง
เฮ้ยโอ้โหหมาโง่อันนี้เราต้องโดดสูงๆเลยล่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวหมาจะโชว์ให้ดู
ไหนๆโชว์ทุกคนดูนะ
จ้าจ้า ชมจ้า
เย้ยหมาโง่ทำไมแกเก่งจังวะ
พี่ล็อกมาค้นพบพรสวรรค์ของหมาแล้วล่ะ
คืออะไรอ่ะ
คือการไร้กระดูกอะ
<laughs> คือการไร้ประโยชน์ด้วยไหม
เฮ้ยลูกพี่อย่าบูลลี่ดิโอ้โหทุกคนดูหมาดิฮะ
มาแกดูฉันแกดูฉัน
เฮ้อ เฮ้อ
ฉันจะแสดงความสามารถกระโดดถอดกระดูกให้แกดูเชี่ยแน่ กระเด็นมานี่แล้ว
สุดยอดเลยพี่ล็อกคอพี่ล็อกหายไปแล้วทุกคนพี่ล็อกไม่มีคอ โอ้โหพี่ล็อกแล้วดูด่านข้างหน้าดิ
ไม่ครณะนี่กระโดดข้ามไปเลย
จ้าจะปรับ
อย่าบอกนะ
เอาใหม่ครับพี่ล็อกจ้า จะบอก เอา
ทุกคนดูนะเดี๋ยวมันก็ไม่ผ่านอีก
เฮ้ยลูกพี่จับตาดู
นะฉันจับตูดดูแล้วเนี่ย
จ้าจ้าวู้ฮู้
ชุด3แต้มไปเลย
โอ้ลูกพี่แล้วนี่อะไรกะ
ไหนดูซิผ่านยังไง
มันมีกำแพงสองชั้นนะลูกพี่
เอ้ยกระโดดขึ้นตรงนี้ได้หมาโง่กระจึกกระจอกกระจึกกระจื๋ย
พี่ล็อกเราเดินขึ้นมาแบบโง่ๆอย่างนี้ก็ได้ฮะ
<laughs> เดินมาแบบแกหมาโง่
เดินมาแบบพี่เหรอ
เฮ้ย
แล้วนี่เราต้องทำอะไรอะพี่ล็อกอ่านไหมอะ
You can push yourself with at clear along the stones อ๋อรู้แล้ว
ไม่มีประโยชน์เลยเหรอ คืออะไรอ่ะ
ให้เราพุ่งตัวเองไปกลางอากาศเนี่ย
ให้เราพุ่งตัวเองไป กากาจู
โอ้หมาโง่ทำไมแกพูดไปไกลจังวะสอนหน่อยเด้ทำไง
ผมเก่ง เฮ้อ
ขอเทคนิคไม่ได้
เฮ้อเฮ้อ
ขอให้ขิงฉันก็ทำได้ไอ้จะไป
พี่ล็อกต้องกินไก่ทอดก่อนพี่ล็อก
เต้
เฮ้ยหมาจะไปด่านต่อไปก่อนพี่ล็อก
ไม่มีทาง
จ่ายเจ้าเอาเบะ
ไม่ จ้า <laughs> ไม่ผ่านสินะไอ้หมาโง่
เอ้ยลูกพี่หมาหัวฟาดอ่ะ
ฉันรอแกที่เส้นชัยแล้วกัน
จ่ายเจ้าเจ
เจ
เฮ้ยลูกพี่เราพิชิต stage แรกได้แล้วเราไปต่อ stage 2เลยไหมฮะ
ได้เลยหมาโง่ฟ้าร้องด้วยแถวบ้านฉันเนี่ย
เจ้า พี่ร็อคหน่วยสวัสดล่วงลงมาจากฟากฟ้า
พี่ชายเขาล่วงมาจากไหนวะ
โอ้โห
ไปกันเถอะมาโง่ไป
Let's go โอ้ลูกพี่เราต้องเข้าไปในกล่องนั่นเหรอฮะ
โอ้ เราต้องชูตัวเองให้ลงกล่องมาโง่ดูฉันนะดูฉันแล้วทำตามแน่
เอ้ยสุดยอดลูกพี่ทำไงอะ
เฮ้ฉันเก่ง
จ้าจะพัก
โอ้มาโง่ฉัน level up แล้ว
มาก็ level up แต่มาไม่เข้ากล่องลูกพี่
ความแม่นยำติดลบ
ใจ จะบุ วะ
อย่าบอกนะยังไม่ลง
มาเลยกล่อง
<laughs>
จ้าจ้าเย้ โอ้ไหลไปแบบ
โอ้โหคอแกหักกับมังโง่ <laughs> ดูคอไอ้มังโง่ <laughs> น่ากลัวมาก
โอ้โหพี่ลองดูข้างหน้าดิ
เอ้ยแค่นี้เองไม่คอรนามือโดดไปเลยเน่
ทำไมพี่เรากระโดดไกลงั้นน่ะ
ฉันเก่ง
เฮ้ยลูกพี่เรามาด้วยจ้าจ้า เอาเอาเอา
ภาพกีฬามัน
เอามายังอยู่เอากระทักกระแทกกระทัก
ภาพ <laughs> มันสู้ชีวิตมาก
เฮ้อมาสู้ชีวิตเหรอ
โอ้ สู้ชีวิตสุดๆอันนี้เขามีคำใบ้บอกว่า sometimes there are checkpoints that are bad for obstacle
คืออะไรอะลูกพี่
เขาบอกว่าบางอุปสรรคเนี่ยก็มี checkpoint ตรงกลางให้เราเกิดได้
โอ้สุดยอดเลยมาชอบ checkpoint
อ่ะไป
จ้าจ้า
อาจารย์
ลูกพี่
นี่ไงฉันเกิดตรง checkpoint ตรงกลางหมาโง่
มาพยายามไปหา checkpoint อยู่อะ
ได้ไหมได้ไหม
แบบนี้เรียกโดน
ดู
checkpoint ยังอะ
แบบนี้เรียกไม่โดนมันต้องเหยียบข้างบน
ลูกพี่ช่วยหิ้วหางหมาขึ้นไปหน่อยเด้
<laughs> มันหยิบไม่ได้หมาโง่แกต้องไปโดดใหม่
เฮ้ย เฮ้ย
<laughs> หมาโง่เลิกพยายามเถอะไปโดดมาใหม่ไป
ใจ จะพวกเอาสภาพเดิมเลยพี่ลก
อย่าบอกนะ Oh no <laughs> ไอหมานูบ
มาแล้วลูกพี่
<laughs> ทุกคนดูหลักฐานดูศพไอหมาโง่ดิ
ดูดิ
<laughs> เต็มไปหมดเลย
ลูกพี่เราต้องกระโดดข้ามมันนี่อีกรอบเหรอ
ใช่แล้วอันนี้ง่ายไม่เป็นไรเดินตามใบพัดมาเลยฉันมาแล้ว
จ้าจะปูว้าวมาแล้ว
แบบนั้นแหละหมาโง่ถูกต้อง
ลูกพี่ข้างหน้าคืออะไรอะมีไฟไหม้เหรอ
เขาบอกว่า Steam birds can push the air if you head down อุ๊ยเขาบอกว่าไอ้น้ำนี่มันส่งเราขึ้นบนฟ้าได้หมาโง่
โอ้งั้นแปลว่าเราจะบินสู่ปิ้นเลยเหรอ
อย่างนี้ต้องลองซะหน่อยแล้วจะปะกึกกึกกึ๋
ใช่จะปู ไหนยังไม่
โอ้โอ้โอ้ที่เดียวกันโอ้
อันนานมากอะพี่เรา
กาคู่ ไม่เป็นไรลองใหม่
ไม่เห็นจะส่งเลยลูกพี่
ยะ เอาจะได้แล้วหมาโง่ช่างมันเถอะ
ใช่ จะปู
อย่าบอกนะ
ที่เดิมเลยค่ะ
Oh no
ลูกพี่
โอ้อีกนิดเดียวเองหมาโง่โถน่าเสียดาย
มา นี่มาแล้ว
เอ้ยได้เหรอได้ไหมน่ะ
นี่เป็นปลาหมอมาแล้วฮะกระดกกระแดกกระดกกระแดก
<laughs> โอ้ยสู้ชีวิตมาก ด่านต่อไปเขาบอกว่า push yourself to the street where to rush to r นะ
คืออะไรอ่ะ
อ๋อหมาโง่ฉันรู้แล้วมันมีไอ้นี่ไงไอ้วงดำๆเนี่ยมันจะส่งให้เราเด้งดึงขึ้นไปข้างบนได้
โอ้แปลว่าเราจะต้องเด้งไอ้แทมโบลีนใช่ไหมฮะ
อ่ะดูอาจารย์นะลูกศิษย์นะ
จ้าโอ้
มันยังไม่ทันดูเลยมันไปก่อน <laughs> รีบไปไหนเนี่ยเราอะฮะนี่มันต้องอย่างนี้ ตัวเหมือนกันเอาเข้าไป
ไหนอาจารย์จ้า
เน่คราวนี้แหละ
ลูกพี่ เราทำถูกแน่นะ
เอาใหม่เอาใหม่
จ้า
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเจ๊บางโง่โอ้ยเกือบได้แล้ว
ลูกพี่หมายังไม่ใกล้เขาว่าเกือบเลยอ่ะ
ฉันรู้แล้วฉันรู้แล้วหมาโง่นี่ดูจานดูอาจารย์
จ้า
หมาโง่ฉันบอกให้ดูอาจารย์ไงล่ะ เน่
แล้วก้อยฮะ ลูกพี่ตรงนี้เป็นภูเขาของเราเลยฮะ
ภูเขาซากศพเรายังไงล่ะ
ลูกพี่ชั้นหน้าเราจะผ่าน
ไอ้หมาโง่ฉันได้ฉันได้ฉันได้แล้วกระตุกกระตุกกระตุกเจ๊หมาโง่ฉันผ่านแล้วว้า
สุดยอดสุดยอดไปเลยลูกพี่หมายังวนเวียนเวียนว่ายตาย
ว
ว้าว ลูกพี่
ไหนวะฉันไม่เห็นแกเลย
นี่สุดปากกระโหอีกแล้ว
โอ้ เห็นแล้วปลาหมอ husky
นี่กระดอกกระแดก เย้
เย้หมาโง่5 นาทีกว่า
โอ้โหสถิติเราอลังการมากอะ เหลืออีกแค่ stage เดียวเองแล้วที่เหลือเนี่ยเราต้องไปปลดล็อกอีกอะ
จัดไป
งั้นเราพิชิตอันนี้ให้ได้ไหมอะ
ได้เลย
Let's go พี่ล็อกผมเปลี่ยนใจทันไหมอะ
เออฉันก็เปลี่ยนใจ หมาโง่
ลูกวิ่งไปก่อนเลย
ได้เลย จะมา
ว้าวเดี๋ยวมาจัดการเองฮัจจ้า โอ้
เอ้า
พี่ล็อก
ได้ไหม
เน้นนะสู้ชีวิต
ไอ้เนี่ยเอ้ยฉันก็ได้
นั่นเจ
ไอ้กระเดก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 เน่มาแล้วเหมือนกัน
อันนี้ก็สยองไม่แพ้กันเลยลูกพี่เราไปไงอะ
โอ้โหใบพัดเพียบหมาโง่เขาจะขยันหมุนไปไหนวะเนี่ย
ลองไหมอะ
ไอ้จะมาไอ้จะมาไอ้จะมา
ใจ จะบู
โอ้หมาโง่ฉันโดนพัดลมตีหน้าเอ้ยเอ้ยหมาโง่ได้ค่อยๆมาตรงนี้ได้เย้เย้วู้วู้วู้
มาไม่ผ่านขั้นแรกด้วยซ้ำลวกพี่
หมาโง่ฉันมีเทคนิคมาบอกแก
ยังไงอะ
แกโดดมาตรงทางซ้ายหรือทางขวาก่อนแล้วค่อยกระทอดกระแทดมา
โอ้ได้เลยจ้าจะดู
จะชู่อะไรวะไม่เห็น <laughs> กระโดดไปจะผ่านเลย
ใจ จะดูใจลูกพี่โอ้มาแล้ว
มาเลย
กระทอดกระเดกกระดอกกระเดกกระดอกกระเดกกระดอกกระเดก
กระทอดกระแทดมากระ มาเร็ว มาเร็ว <laughs> เจสุดยอดมาโง่
ฮะ เย้ อันนี้ไปไงอะลูกพี่
เขามีเทคนิคบอกเขาบอกว่า sometimes you need to really fast jump flop to clear the area
คืออะไรอ่ะ
เขาบอกว่าเราต้องวิ่งมาเร็วๆมากๆแล้วก็กระโดด flop มาพร้อมกันนะ
ใจ จ้า
จ้าจ้าโบโอ้โอ้มาโง่เจมาโง่ฉันได้ว้าวทีเดียว first try baby J oh yeah baby
แล้วทำไมผมไม่ผ่าน
โอเคกระจอกนะ
เอ้ยลูกพี่หมาผ่านแล้วเย้ ลูกพี่คนไหนอ่ะ พี่ร็อค
มาแล้ว
พี่ร็อคคือคนไหนอ่ะ
คนนี้
โอ้โหพี่ร็อคดูข้างหน้าดิ
โอ้โหจะผ่านไหมเนี่ย
เฮ้ยลูกพี่เราอาจจะเดินผ่านแบบชิวๆเหมือนเดิมก็ได้
อ่ะลองดูสิ
แน่ๆ
เฮ้ยมังโง่มันจะได้เฮ้ยนี่ไงพอผ่านปุ๊บแล้วเราก็นี่เลยเราก็นอนเลย
พี่ร็อค
มังโง่จะมีเทคนิค
ผมติดอยู่มุมตึก
<laughs> นี่ไงพอแกเดินมาปุ๊บแกนอนเลยนั่นแหละไร้กระดูกเลย
ป้า ลูกพี่หมาผ่านแล้วแต่หมาเป็นชักกระตุกอะ
แกเลิกเอาหน้าทิ่มพื้นก่อนหมาโง่ลุกขึ้นยืนก่อนเร็ว
โอ้แล้วนี่ไปไงอะ
อันข้างหน้าดูยากแก Be careful some rock can push you backwards โอ้หมาโง่เขาบอกว่าจะมีบางอันที่ดันเรากลับหลังด้วยอะ
เฮ้ยต้องลองลูกพี่จ๋าย
จ่ายจะโอ้ เนี่ย สุดยอดผ่านได้ครั้งเดียวอีกแล้วฉันนี่เป็นอัจฉริยะสุดยอดจริงๆและ
ลูกพี่
อีกแล้วเหรอ
ลูกพี่ไอ้พื้นส้มมันดันเรากลับมา
แกไม่ได้แหกหูฟังที่ฉันพูดเลยหรือไงฉันก็บอกแล้วว่ามันจะมีบล็อกที่ดันเรากลับหลัง
ก็ผมไม่รู้ว่ามันคืออันนั้นนี่นะ
Oh no
จ้าไม่
เป็นหมาถอยหลังทุกคนดูทุกคนดูนะมันก็ตัวเย่
จ้า
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
ไม่
หัวเราะทำไม
มาเจออะไรดีๆ
อะไรอ่ะ
ทุกคนดูปุ่มสีฟ้าทางซ้ายเลย
<laughs> Skip puzzle
ใช้เงิน100
โอ้นี่คือทางดีๆที่แกว่าใช่ไหม
ใช่ฮะลูกพี่ในเมื่อมันผ่านยากผ่านเย็นเราก็ใช้ตังค์
<laughs> ใช้เงิน แก้ปัญหาด้วยเงินสุดยอด
husky เป็นหมาฉลาดแต่ตอนนี้เป๋าฉีกแล้วไม่มีตังค์แล้วเหลือ200
เฮ้ยหมาโง่อีกแค่ด่านเดียวฉันเห็นประตูวิบแวบวิบแวบวิบแวบแล้ว
เฮ้ยอันนี้มันต้องผ่านได้ดิ
อันนี้น่าจะง่ายหมาโง่
จ้า
โอ้โหหมาโง่
โอ้โห
ไปเลย โอ้โหเบรกแดนเบรกแดนใหญ่เลย
เฮ้ยพี่ลองมาว่ามาไปได้
ไปได้ก็มาเร็วๆหมาโง่ฉันถึงแล้วเส้นชัยแล้วเจ๊
ไม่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 เอา
ทุกคนดูหมาสู้ชีวิตเร็ว
เฮ้ยชีวิตมันสู้กับหมาแต่หมาก็จะสู้คืนอีกที
หมาสู้ชีวิตแต่ชีวิต สู้กับ
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้อีกนิดเดียวหมาโง่
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวทุกคนอีกนิดเดียว
ว้าว
เย้
อย่างนี้ต้อง
โอ้ยทุกคนฮะจริงๆมันยังมีอีกตั้งหลายด่านนะคะถ้าทุกคนอยากเห็นหมากับพี่ร็อคมาเล่นอีกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมาด้วย
ไอหมาโง่
เอาพี่ร็อคเป็นไรอ่ะ
ฉันโดนแกตบเนี่ย
เออไม่เป็นไรนะพี่ร็อคมา
<laughs>
มาจะนอนเป็นเพื่อนพี่ร็อคเอง เจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye
นี่แหละฉันจะนอนทับแกไอหมาโง่
หมาจะนอนเป็นเพื่อนพี่ร็อคเอง
จะนอนทับแก
เฮ้อเฮ้อ